สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้วันผมนะครับทุกคน TaeZpace นั่นเองก็วันนี้จะมาทำคลิป1-1นะครับทุกคนเนื่องจากคลิปล่าสุดเนี่ยมีคนเม้นต์มาว่าพี่สนใจทำคลิป PvP กับผมไหมครับแม่งมาละ เฮีย 30M อีกแล้ว โอเคก็ผมก็เลยบอกว่าผมกลัวครับเพราะว่าตอนนั้นผมเฮียกูยังนั่งเรียนอยู่เลยมั้งแล้วกูก็มาตอบเหมือนป้างอ่ะ แล้วทีนี้ ก็เลยพิมพ์ต่อว่าแต่ก็น่าจะได้อยู่แหละมั้งแล้วเขาบอกว่า add ดิสมาได้ไหมครับแล้วก็ตามที่ชื่อดิสเขาเดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์มาให้ดูแค่นิดเดียวพอไม่ต้องดูเยอะผมก็เลยบอกว่าเราเข้าดิสมาเลยก็คือให้เขาเข้าดิสมาครับแล้วผมก็ทักเขาอะไรกันเรียบร้อยก็คือคุยเรียบร้อยว่าจะเล่นอะไรบ้างแต่ไม่รู้นะเขาจะเล่นอะไรเหลี่ยมกูหรือเปล่ามาดูดิคนที่หนึ่งกับกูแต่ละคน 30M หมดเลยมันจะมีใครบ้างว่าที่ต่ำกว่า 10M ให้กูเนี่ยกูจะได้สู้ได้ไอ้เหี้ยเกิน 20M กูก็สู้ไม่ไหวละโอเคครับทุกคนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมนะครับลืมบอกพี่เขาทำ YouTube เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะแปะให้ ปึ๊บ ว่าพี่เขาตึงว่ะ เฮ้ยแต่ดูในไฮไลท์เขาตึงนะเฮ้ยเล่นปืนอ่ะเรียบร้อยโดนกูล้อหลอกอุ้ยเหี้ย อุ้ย อุ้ยยังโหด เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะน่ะเหี้ยยังไวอ่ะเฮ้ยกูโดนเขาตบอีกแล้วเฮ้ยกูโดนแต่คนตบวะเนี่ย <laughs> ยิงได้นัดหนึ่ง อุ้ยเหี้ย เหี้ยไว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 คนนี้คนนี้คนนี้เอาดีคนนี้คนนี้เป็นงาน ประมาทไม่ได้อุ้ยเหี้ยเอ้ยมันว้ามาด้านหลังกูเหมือนในหนังไม่ใช่ในการ์ตูนดิ อุ้ยกดไม่โดน อุ้ยเกือบสวยแต่ก็ไม่อุ้ยมันไม่โดนเลยวะ ทุกคนผมว่าผมไหวว่ะ อาจจะไหวอยู่ ใช้คำว่าไหวอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมี ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ตั้งใจก่อน อุ้ยกูก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยกูตาย เชี่ย เขาไม่คิดจะโซมาเอ็กต่อเลยเหรอวะ เอาเรียบร้อยโดนกูล้อหลอก ลองได้ เอาจริง เอาเรียบร้อยโดนไฟ วิ่งทางสายกลาง เอ็กไปทีนึงไม่โดนชุบชุบชุบฟันฟันฟันชิบหาย เราลองเล่น air camp กับเขาไหมแบบขึ้นฟ้าเอามาลองขึ้นฟ้าเขาบ้าง อะไร แต่พี่เขาชื่อนิกนะครับแล้วก็อายุ17 จะ 18ไอ้เหี้ยไม่สบาย เฮ้ยกลัวพี่เขาเอากูจริงแล้วน่ะ เขาเจ็บอ่ะ อุ้ย เสียวเสียว เอาโดนไฟอย่างนี้ ชิบหายที่กูตาย โซอุ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่โอ้ชิต อึ๊บ สวนได้อย่างนี้ตามไหม อุ้ยเฮียแม่งไม่มีโซ เราเล่นแอร์แคมป์กับเขามาเดี๋ยวฟ้าเขาว้าวขึ้นมาดูดกูด้านบนกูตาย เรียบร้อยกูแม่นกว่า อุ้ยยังไม่ตาย พี่แกเขาเก่งจริงนะ จะตึงจริง ผมยังกลัวเขาเลยนะ ปุ้ม เฮียกูตาย ยังได้อยู่ เฮ้ยคีย์บอร์ดกูเป็นอะไรวะเนี่ยแล้วผมกดคีย์บอร์ดไม่ค่อยติดเลยทำไมกูวิ่งช้าวะมันตอนคืนนะเนี่ยอะไร ใครบอกจะมงไม่มงแล้วเข็ดแล้ว นั่น นั่น ไม่เหมือนวิ่งช้าอ๋อมันจะเช้าแล้วเฮ้ยเอ้ยกูวิ่งช้าเลยตายยัง โอ้แล้วเช้าโอ้ เช้าเช้าตรู่ ฮึบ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  อุ้ย อุ้ย ใจตรงคันไหมครับเนี่ย ไง เฮ้ยผมไม่กล้าเล่นโยรุอะโอ้โห พวกพี่แกแม่งเกินไปละ เชี่ย อะไร อุ้ยเฮ้ย พี่มึงเกินไป กูเปิดหอวีสี่เหลี่ยมได้ไหมนะหยอกกูตายเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยขออีตาขออีตามันยังไม่ชัดมา3 2 1เริ่ม กูของจริงรอบเนี้ย หนาพี่แกเขาชอบแบบ ไหนปะคือพี่แกเขาจะชอบแบบ นะขี้ตอนแบบนี้แบบนี้ ปาดมาสิ ปาดอุ้ยกดค้างไม่ทันนะน่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยไม่ทันเหมือนกัน ไม่มีอะไรให้เล่นเลยเฮ้ยเมื่อกี้ เข้ามาดูด เรียบร้อยตามแผนกูโดนโดนโดนอุ้ยเขาฮาคีเขาแน่นจังวะไอ้เหี้ยเอ้ยกูชนะเนี่ยอย่างเงี้ยหยอก อุ้ยฮาคีเขาโคตรหนา อุ้ยยังไงยังไง ยังไงต่อ เฮ้ยเลข3เป็นเหี้ยอะไรกดไม่ติดเลยกูจะกดขาบูชา อุ้ยเจ็บชนะเนี่ย อุ้ยเชียว reflex จังอะ นี่ผมขอเขาอีกตาครับเมื่อกี้ภาพมันเบลอร์ นี่กูแพ้ได้ไงวะ ยอมไม่ได้ อะไรเรียบร้อย <coughs> ก็นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมเลยนะครับคือเขาเล่นเก่งนะเอาจริง เก่งชิบหายเลยเอาจริงผมยังสู้เขาแทบไม่ไหวเลยเรื่องทุกคนลองดู step แต่ละตามผมดิเลือดผมจะ low ตลอดอะแล้วผมก็ยื้ออะยื้อเขาไว้อะสุดท้ายไม่ก็ไปอยู่ดี โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนบุยอย่าลืมไปติดตามช่องพี่เขาด้วยนะครับเดี๋ยวแปะให้เนาะโอเคบ๊ายบายครับ